เหรียญสิบบาทโลหะสองสี วาระที่สามสิบห้า เหรียญครบเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์เหรียญสิบบาทโลหะสองสีที่ระลึก วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจ นั่นก็คือเหรียญครบเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์นะครับถือว่า เป็นเหรียญที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นการครบรอบนะครับของกรมธนารักษ์ ซึ่งเป็นกรมที่ดูแลนะครับในเรื่อง เงินตานะครับเงินตาการผลิตเหรียญกษาปณ์ต่างๆและเหรียญที่ท่านกำลังคุยอยู่นี้นะครับกรมธนารักษ์ก็เป็นผู้ผลิตขึ้นมานั่นเองนะครับรวมถึงเหรียญอื่นๆที่อยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับก็เรียกว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งและนี่เป็นการครบ นี่เป็นการเหรียญที่ครบเจ็ดสิบสองปีของกรมธนารักษ์นะครับจึงมีความสำคัญไม่แพ้กัน เอาล่ะ เรามาพูดคุยกันเลยดีกว่าเหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับมีน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม มีการครบรอบวาระนะครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการประกาศออกใช้งานเหรียญกษาปณ์นี้คือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น สามล้านเหรียญด้วยกัน สำหรับเหรียญกษาปณ์นะครับ ในชนิดราคาอื่นๆนะครับในวาระเดียวกันก็จะมีเหรียญ ชนิดราคา ยี่สิบบาททั้งแบบขัดเงาและธรรมดาที่หน้าตาเหมือนกัน นะครับที่หน้าตาเหมือนกัน เอาละเรามาดูลวดลายของเหรียญกันดีกว่านะครับสำหรับลวดลายของเหรียญ ครบเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์นั้นด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์สากล ภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้านล่างมีข้อความว่าประเทศไทย โดยมีจุดกลมขั้นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับทั้งสองข้างของเหรียญเลย นะครับอันนี้ดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญเดี๋ยวขอกลับพลิกกลับไปชมนะครับพลิกกลับไปด้านหลังเพื่อชม เพื่อชมด้านหลังของเหรียญลวดลายของด้านหลังกันนะครับ พลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมธนารักษ์ และรอบเครื่องหมายดังกล่าวมีเลขเจ็ดสิบสองนะครับเรียงรายอยู่โดยรอบภายในวงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่า ครบเจ็ดสิบสองปี ยี่สิบสามพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้านล่างมีข้อความบอกชนิดราคาสิบบาท นะครับโดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความด้านบนกับข้อความด้านล่างนะครับดูให้ดีนะ เห็นไหมเห็นเหรียญมีเลขเจ็ดสิบสองนะครับอยู่ใน ใน บริเวณตรงเหรียญที่เป็นสีทองนะครับ นะครับมีเลขเจ็ดสิบสองอยู่ เอาละเรามาดูรายละเอียดหรือประวัติความเป็นมาของกรมธนารักษ์กันดีกว่านะครับจะได้เรียนรู้ความรู้ไปด้วยนะครับ กรมธนารักษ์จัดขึ้นโดยการรวบ โดยการรวมกรมพระคลังมหาสมบัติกรมเงินตากรมรักษาที่หลวงและ กัมปนานะครับกับกรม กษาปณ์ สิทธิ สิทธิกรมกษาปณ์สิทธิการเข้าด้วยกันนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับนั่นคือเป็นการ กำเนิดนะครับของกรมธนารักษ์นั่นเอง นะครับตามพระราชกฤษฎีกาการจัดวาง ระเบียบกรมใน กระทรวงคลังนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยใช้ชื่อว่ากรมพระคลังต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรมคลังเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตามพระกฤษฎีกาจัดวางระเบียบราชการ นะครับ สำนักงานและกรมในการกระทรวงการคลังนะครับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จากนั้นได้มีพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวง ทบวงกรมปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระราชบัญญัติโอนอำนาจ และหน้าที่เกี่ยวกับราชการของกระทรวงทบวงกรมซึ่งได้มีการปรับปรุงใหม่ปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อจากกรมคลังเป็นกรมธนารักษ์เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ตราบจนปัจจุบันนั่นเอง สถานที่ตั้งทำการกรมธนารักษ์ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังบริเวณริมถนนเขื่อนขันนิเวศ ตั้งแต่มีการจัดตั้งกรมเป็นต้นมาจนถึงปี สองพัน ห้าร้อยสอง นะครับ ต่อมาในปี สองพัน ห้าร้อยสาม ได้ย้ายที่ทำการนะครับ จากพระบรมมหาราชวัง มาตั้งอยู่ถนนจักรพงษ์แขวงชนะสงครามเขตพระนคร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ย้ายที่ตั้งทำการจากถนนจักรพงษ์ นะครับ มาอยู่บริเวณกระทรวงการคลังถนนพระรามหก แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครจนถึงปัจจุบันนั่นเอง กรมธนารักษ์มีหน่วยงานในสังกัดที่มีสำนักงานตั้งอยู่ภายนอกอาคารกรมธนารักษ์ได้แก่ สำนักสำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอย รามบุตรี ถนนเจ้าฟ้าแขวงชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร และก็สำนักบริหารเงินตราตั้งอยู่ถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี แล้วก็สำนัก ประเมินราคาทรัพย์สินตั้งอยู่ที่อาคารรัฐประสาท รัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองห้าห้าศูนย์ ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร แล้วก็สำนักกษาปณ์ตั้งอยู่ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี แล้วก็ศูนย์บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์นะครับ จะมีทั้งหมด หก แห่งด้วยกัน ศูนย์บริหาร บริหารจัดการเหรียญกษาปณ์จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครศรี เอ่อ นครสวรรค์ นะครับ จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ นั่นคือ หก แห่ง นอกจาก นอกจากนี้ยังมีบริษัท ธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับ เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกรมธนารักษ์ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร นะครับ นี่คือประวัติความเป็นมาของกรมธนารักษ์นั่นเอง โดยวิสัยของ เอ่อท่าน เอ่อ เรามาดูวิสัยทัศน์พันธกิจและภารกิจกัน วิสัยทัศน์ของกรมธนารักษ์ได้แก่บริหารทรัพย์สินของแผ่นดินอย่างมืออาชีพนะครับ ด้วยหลักธรรมาภิบาลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่สมดุล นะครับ ยั่งยืน พันธกิจนะครับ เป็นการบริหารจัดการราชพัสดุให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งในเชิงเศรษฐศาสตร์สังคมและสิ่งแวดล้อม สอง นะครับ ก็จะเป็นการประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ให้ได้มาตรฐานสากล สาม ผลิตและบริหารจัดการเหรียญกษาปณ์ให้เพียงพอต่อความต้องการในระบบเศรษฐกิจ สี่ จัดแสดงเผยแพร่และดูแลรักษาทรัพย์สินมีค่าของรัฐนะครับ ตามหลัก วิชาการเพื่อสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาตินั่นเอง ภารกิจที่สำคัญของกรมธนารักษ์นะครับหนึ่งปกครองดูแลบำรุบำรุง บำรุงรักษาบำรุงรักษา ให้ใช้จัดประโยชน์นะครับจัดทำนิติกรรมและดำเนินการในเรื่องต่างเกี่ยวกับราชพัสดุตามกฎหมายว่าด้วยราชพัสดุ สอง จัดทำนำออกใช้และรับคืนเหรียญกษาปณ์และดำเนินการเกี่ยวกับเงินตราตามกฎหมายว่าด้วยเงินตราและงานรับจ้างทำของนะครับสาม รับ จ่ายควบคุมเงินคงคลังให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยเงินคงคลัง สี่ ดำเนินการเกี่ยวกับการกำหนดราคาประเมินทุนทรัพย์ของอสังหาริมทรัพย์ตามประมวลกฎหมายที่ดิน ห้า จัดแสดงเผยแพร่และอนุรักษ์ทรัพย์สินมีค่าของรัฐและจัดจำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามระเบียบกรมธนารักษ์ นะครับนั่นคือภารกิจที่สำคัญนั่นเอง โอเคนี่คือเรื่องราว ที่สำคัญนะครับของเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีวาระที่สามสิบห้าเหรียญครบเจ็ดสิบสองปีกรมธนารักษ์